พลอยเชอร์มาน เผยรูปคู่คลอดีน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ถูกจับตาอยู่เหมือนกัน ว่าจะใช่คู่รักเลิกเงียบหรือไม่ หลังจากที่หลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์ของทั้งคู่สำหรับสาวพลอยเชอร์มาน และนักแสดงสาวรุ่นน้องคลอดีนอทิตยา หลังจากพักหลังไม่ค่อยมีรูปคู่ออกมาให้เห็นเหมือนช่วงแรกๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่พลอยเชอร์มานออกงานก็ได้อัปเดตแล้วว่าความรักยังดีไม่ได้เลิกรากันแต่อย่างใด เพราะไม่ค่อยชอบโพสต์อยู่แล้ว และไม่อยากให้คนโฟกัสด้วย เรียกว่านานๆจะโพสต์สักครั้ง และล่าสุดพลอยเชอร์มานก็ได้โพสต์รูปคู่ลงอินสตาแกรมฟาดช็อตหวานสยบข่าวรักร้าวไปเลยเบาๆ กับภาพทริปที่มาพร้อมแคปชั่นตามนี้ค่ะ หวานน้อยแต่ก็หวานนะ ทำเอาแฟนๆใจชื้นขึ้นไปด้วยเลย เมื่อเห็นภาพคู่ของพลอยคลอดีน